สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้เพชรสิแกงไก่ แกงไก่บ้านเด้อจ้า แกงไก่บ้านใส่ อีหยังนะ หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มขาวๆ แกงไก่บ้าน เครื่องของเพชรก็สิมี ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็พริกแห้งตำแล้วก็ ผักอีตูต้นหอมเด้อค่ะ พี่น้องจ๋าที่ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกผงนัว ปลาแดกแล้วก็ชูรสแล้วก็ รสดีนะคะรสดีก็สิใส่เติมนิดหน่อยนี่ ปลาแดกอยู่บ้านกันนี่สองคนได้มื้อนี่ ตาหน่อยไปขายไอติม บรรยากาศบ้านทุ่ง บรรยากาศดีมากค่ะ แต่ร้อน <laughs> เข้ามาดูวิธีขันแกง ไก่ใส่หน่อไม้ส้ม แต่ละคนก็สิมีสูตรของไผของมันเนาะจ้ะมาเบิ่งกันเลย นี่ค่ะเจ๊ก็สิ จุดแก๊สก่อน จ้า สิเอา หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มลงไปรวนก่อนเด้อพี่น้อง หน่อไม้ดอง ล้างก่อนเด้อจ้ะ ล้างดีๆล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ หัวหน่อไม้ส้ม ทางคนก็ใส่น้ำก่อนแต่ว่าเพื่อจะขัวหน่อไม้ส้มก่อน คั่วหน่อไม้ดองก่อน เดี๋ยว ขัวหน่อไม้ส้มแล้ว เฮาก็สิเอาไก่ลงไปรวนด้วยเลย ขัวใส่กันเลยจ้าพี่น้องจ้าไก่บ้าน นี่ค่ะ ใช้เป็นพริกแห้งค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หน่อไม้มันเผ็ดอยู่แล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่เฮาก็ขัวล้วนให้ไก่ ล้วนให้ไก่มันสุกก่อนแล้วเขาก็จังเติมน้ำทางคนเพิ่นก็ใส่น้ำก่อน แต่ว่าสูตรเพชรในเพชรขัว ให้มันได้หอมๆ แต่หน่อยไปขายของฮอดใส่น้อ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองค่ะ สูตรเราเอง กินยำใดแซ่บยำนั้นเดี๋ยวเพชรก็จะเติมน้ำลงไปเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่ เติมน้ำลงไปค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะโอ้เดี๋ยวแม่ใส่ให้ลูกเดี๋ยวแม่ใส่ให้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็สิปิดฝาไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนให้ไก่มันสุกก่อนจ้าเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกัน เดี๋ยวไปหาฝาหม้อกันเบิ่งแม่เดี๋ยวแม่ใส่ให้ถอยออกมาจากเตา
แม่ ไปเร็ว
นี่อยากซอย เน่ช่วยโอ้เน่ช่วยปิดฝาเดี๋ยวมาเบิ่งตอนสุกนำกันจ้าเดี๋ยวเรามาปรุงรสนำกันเนาะจ้าพี่น้องจ้า มาพี่น้องเรามาปรุงเครื่องกันจ้า เดือดปุกๆเลย แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง เพชรกะซีใส่ น้ำปลาร้าลงไป
โอ้ยโอ้ยสุกตา
เพชรใส่ไปสอง
สุกตา
สุกตา เพชรใส่ไปสองทัพพีค่ะ ชูรส เพชรยังที่บ่ใส่รสดีเพราะว่าเพชรชิมเบิ่งก่อน เราจะชิมดูก่อนนะคะ แกง ไก่ใส่หน่อไม้ส้มนี่เป็นอีหยังที่ แซ่บเด้พี่น้อง ปรุงเครื่องแล้วเพชรก็สิชิมเบิ่งก่อน
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ใส่อะไร
ใส่รสดีไปนิดนึง
ใส่รสนี่ไปหนึ่ง เอาใส่ไหม
พอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะเหรอ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะของเราก็เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ต้นหอม ต้นหอมกับผักอีตู้จ้ะพี่น้องจ้ะ ต้นหอมกับผัก ใบแมงลัก
แม่
จ้า
แตงโมเฮีย
แตงโมเฮียเอาขึ้นไหมลูก เอาขึ้นเร็วๆ พี่น้อง
มาเล่นยังแล้ว
โอ้บริเวณน้ำแตงโมเลย แกงไก่ใส่ใบแมงลัก ใส่หน่อไม้ส้ม พี่น้องเอ้ย
แตงโมข้างแล้ว
แซ่บๆนำกัน เบิ่งลูกข่อยใส่เกิบ ใส่เกิบนักเรียน หนูชอบไหม
ชอบ
หนูจะใส่ไปโรงเรียนเหรอคะ
ใช่
หนูกินอะไรอ่ะ
หนูกินแตงโม
เอิ้นป้าป้านานากินน้ำได้ไหม แตงโมบ่มีดอกแตงโมเหลือแต่เปียก ตักกิน อุ้ยเบิ่งเห็ดเหีย พี่น้องจ๋า แกงไก่เพี้ย
ยังเหรอ
แกงไก่จ้า
แกงไก่บ่ใส่ในมือนั่นแน่
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
กด
เอาแม่ค้าน้อย เอา น้องแม่จ๋าคนเองค่ะ
กินบ่ได้
กินบ่ได้มันเผ็ดลูก
แม่ให้แน่ๆคนนั้นเนี่ย
ไม่ได้ค่ะ มันร้อนค่ะลูกขา อู้ร้อนไหม
ปลาร้อน
จ้า ไปกินข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะพี่หิวข้าวแล้วพี่ ตั้งแต่อัน ไปลงไอติมมา เพราะว่าตาหน่อยเราอันเวลาเพิ่นลงให้เราเช็คบ่เป็นแพ้ก็ต้องไปเช็ค แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองของเราค่ะ มื้อนี้เสนอเมนูนี่ล่ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มมื้อนี้แพ้ก็สิส่งของ ส่งเนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว ไส้กรอกเนาะค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคน ที่ซอยอุดหนุนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ผู้ใดอยากได้สินค้าหยังกะสั่งเพจใดคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอไปก่อน ไปกินข้าว สิไปกินข้าวหิวข้าวจ้าพี่น้องจนที่เที่ยง เที่ยงเนี่ยยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่จ้า ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า